สิ่งที่ผมทำทุกวันอยู่แล้ว ก็ไม่ใช่ว่าทุกวันนะครับ คือ อันถ้าเขา สมมติว่าถ้าเขาย่างบ่ได้ผมก็ใส่รองเท้าให้ อาบน้ำบ่ได้ผมก็อาบให้ สระผมบ่ได้ผมก็สระให้ ผมทำเป็นทุกอย่าง
เวลาอะไรบอกเขาด้วย ไม่ให้ขี้เกียจนะ เวลาเจ็บป่วย
บ่ว่า บ่แม่นว่าน้องเบียร์ขี้คร้านเด้พี่น้อง
<laughs>
เวลาเขาเฮ็ดซอยเหลือเจ้าของบ่ได้ อย่างเช่นเจ็บป่วยอะไรเนี้ย ก็ไม่อยากให้เกิดนะครับพี่น้องครับ
ตำซั่วปูนาดองค่ะ โอ้โห
ตำแบบบ้านๆ พี่น้องครับ เอาคือหายใจแฮงแท้
บอก แคบหมูพริกกี้บิดค่ะ สั่งมาหนึ่งกระสอบค่ะ กระสอบใหญ่ๆ พี่น้อง เบียร์ชอบรสนี้มากเลย รสต้มยำอร่อยมาก
เอาอีก เอาอีก โอเค พอก่อน เออ
มาค่ะพี่น้องคะ <laughs> มื้อนี้ได้ตำซั่วปูนาดองใส่หัวหอยนะคะ แล้วก็
หัวหอยนาพี่น้อง
แคบหมูค่ะ
เอาสดก่อนเลยวะ
ขอสดก่อน
หัวหอย นี่ครับ หัวหอยที่จริงใจ ไม่เหนียว กรุบๆ สุดยอด
แซ่บอะ ทุกคน อันนี้ลูกอะไรนะ
ผักสาบ
ลูกอะไรนะ ผักสาบค่ะ อือหือ กรอบห้าง แซ่บปะวะ
ครับ มีพี่น้องมา พี่น้องเห็นคลิปที่ผมใส่รองเท้าให้น้องเบียร์บ่ครับ คลิปนั่นล่ะ น้องเบียร์เพิ่นล้ม ล้มแล้วเท้าแพลงบัดนี้ ย่างบ่ค่อยได้ ก็ไคแน่นะพี่น้องเด้อ กราบขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เป็นห่วงเด้อพี่น้องเด้อครับ เพิ่นก็ค่อยย่างได้ขึ้นนะพี่น้อง เพิ่นว่า ที่คนนั้นว่า ทำไมต้องถ่ายคลิปลงด้วยแค่นี้ มันว่าพี่น้อง
ทำไมต้องถ่ายคลิปลง
สิ่งที่ผมทำทุกวันอยู่แล้ว ก็ไม่ใช่ว่าทุกวันนะครับ คือ อันถ้าเขา สมมติว่าถ้าเขาย่างบ่ได้ผมก็ใส่รองเท้าให้ อาบน้ำบ่ได้ผมก็อาบให้ สระผมบ่ได้ผมก็สระให้ ผมทำเป็นทุกอย่าง
เวลาอะไรบอกเขาด้วย ไม่ให้ขี้เกียจนะ เวลาเจ็บป่วย
บ่ว่า บ่แม่นว่าน้องเบียร์ขี้คร้านเด้พี่น้อง
<laughs>
เวลาเขาเฮ็ดซอยเหลือเจ้าของบ่ได้ อย่างเช่นเจ็บป่วยอะไรเนี้ย ก็ไม่อยากให้เกิดนะครับพี่น้องครับ เขาก็ซอยเขาพี่น้อง มันผิดบ่พี่น้อง มันผิดนำบ่ ผมว่ามันบ่ผิดนะพี่น้อง ในเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ มันเป็นความทรงจำ เป็นภาพดีๆ อะ เด็กน้อยเห็น เด็กน้อยเกิดความฮัก เด็กน้อยบ่ฮู้ดอกว่า ความฮักแบบใด เขาจะมองว่า เฮ้ย เป็นสิ่งที่ดีเนาะ แล้วก็คนอื่นเขาเห็นในสายตามันก็ดี แต่ว่าพี่เพิ่นนั่นติ แค่นี้ก็ถ่ายภาพมาให้ มาลงด้วยเหรอ เพิ่นว่า <laughs> ก็เลยเสียหยังบ่ได้บัดนี้ ลอง
ก็เหมือนเวลาทำบุญอะ เวลาเราทำบุญเราไม่ค่อยลง
ปู
ปูของอะไร
อันนี้ปูนาดอง
แคปเฮาส์นะคะ ทุกคนค่ะ
ของแบรนด์แคปเฮาส์พี่น้อง
ปูนาดองน้ำใส
ในน้ำปลากวน
อร่อยมาก ของพูดยังไม่จบ เหมือนเวลาทำบุญ เวลาเราทำบุญอะ เราไม่ค่อยโพสต์หรอก
แต่บางอย่างเขาก็อยาก
ทำบ่อยนะคะ
บางอย่างเขาก็ฟีล
บอกเลย
ฟีลอยากโพสต์บางอย่าง บางอย่างอะนะ
ไม่ใช่ คือปกติเราทำบ่อย ทำโรงทานอะ ทำอาหารไปแจกอะไรอย่างเงี้ย บ่อยมาก บ่เคยโพสต์ แทบบ่โพสต์ แล้วพอมีเหตุเกิดอะ ที่ว่าชายแดนอะ นั่งกินคลิปอยู่โดนด่า ยัง ไอ้ยังก็ ยังมานั่งสแต็ก ไอ้เซยเลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะ มึงกินลงได้ยังไง เอ้า มันคืองานเนี่ย มันคืองานนะคะทุกคนค่ะ พอทีนี้ เราก็ไปทำข้าวแจกใช่ไหม ที่ชายแดน
มันเป็นแบบ
เนาะ มาว่าไงเนาะ สร้างภาพเลยอ๋อ
โอ้ย เขาตำผู้เจ้าก็มานั่งกินกันเนาะ พี่น้อง งานต้องทำ ช่วยเหลือก็ช่วยเหลือได้พี่น้อง
พอทำแล้วโพสต์ก็บอกว่าสร้างภาพ พอไม่โพสต์ ไม่ลงคลิป ก็น่ะ ด่า งงมาก หัดยินดีกับคนอื่นบ้าง เออ หัดยินดีกับคนอื่นให้เป็นนะคะ ชีวิตจะได้มีความสุขเนาะ ถ้ามันยินดีกับคนอื่นไม่ได้ก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์ว่านู่นนี่นั่นให้คนอื่น เขาจะมองเธอไม่ดี ว่าเธอน่ะ คือเป็นคนคิดลบแท้ ไม่ชอบ เธอก็ไม่ต้องดู แค่นั้นเอง มันจะไปยากอะไร ไปด่าเขาทำไม เบียร์กับหนุ่ยบ่เคยเลย ไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเลยเกี่ยวกับอะไรลบๆ ของคนอื่นนะ เออ บ่มักไผก็บ่ต้องเบิ่ง ไม่ถูกใจใครก็ไม่ดูเนาะ ใช่ไหม ไม่เคยเข้าไปคอมเมนต์ด่าว่าใคร
ก็เลื่อนผ่านซั่นตั๊ว
จะไปว่าเขาทำไม เขาบ่ได้เฮ็ดหยังให้เจ้าแหม เขาบ่ได้เฮ็ดหยังให้เฮาแหม แม่นบ่ การกระทำ ไผเฮ็ดดีก็ดี ไผเฮ็ดบ่ถูก เดี๋ยวมันก็ย้อนเข้าหาเจ้าของ แม่นบ่หนุ่ย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปตัดสินอะไรใครขนาดนั้นหรอก จริงๆ บางทีดูคลิปแค่ไม่ถึง 10 วิ ก็ตัดสินเขาไปแล้วว่าเขาเป็นคนไม่ดี รู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นคนไม่ดีอ่ะ ถูกไหม บางทีคนเรามองหน้ากันเฉยๆ ไม่ชอบ ไม่ถูกจริตก็ว่าเขาไม่ดีแหละ
แต่ว่าผู้ที่เว้าน่ะก็ล็อกโปรไฟล์เจ้าของเด้
เบียร์ไม่อะไรเลย แทบไม่อะไรเลยกับคอมเมนต์ เพราะเป็นคนไม่ได้ตอบคอมเมนต์ เบียร์บ่ได้ตอบคอมเมนต์ เบียร์ก็สิบ่ค่อยรู้สึกหยังหรอก ไปตอบแค่เวลาหนุ่ยบอกว่า ไปตอบหน่อย เข้าไปตอบให้หน่อย เขาถามว่าใช้ลิปสีอะไร ใช้แป้งของอะไร อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับตัวเบียร์ ไปตอบให้หน่อย เขาถามมา คือนางไม่รู้ นาง
ตอบเลยเนาะ เป็นผู้ชาย
แต่ปกติก็คือหนุ่ยเขาจะเป็นคนตอบนะคะ แล้วพวกคลิปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นคนลงคลิป แบบบางทีเขาก็บ่เมน
บ่เมน สำหรับว่า
ถ้าเกิดว่าเห็นชีวิตประจำวันเรา ว่าอกแตกตายซะบ่ ผัวข่อยละแพงข่อยว่าซั่น
แพงกันเนาะ อยู่สองคน
ส่วนข่อยเบิดคุอย่างเนาะ เออ สิบ่อกแตกตายวะ เออ
ทำไปเถอะพี่น้อง ความดี เว้าเซื่อ ลืมกันมาแม่ แต่บ่ฮู้ว่าไผสิไปก่อนกัน เฮ็ดไปโลด ยามเขาไปแล้ว จึงสิมาถามหาว่าจะเฮ็ด สายไปแล้ว ทำตอนที่มีกันและกัน
อร่อย
สักมื้อหนึ่งนั่นล่ะ เจ้าที่โพสต์ว่าข่อยนั่นล่ะ เจ้าสิอยากเฮ็ดความดีอยู่ ข่อยบ่เชื่อแล้วว่าเจ้าสิเฮ็ดความชั่วแล้วก็เว้าให้ผู้อื่นอยู่นี่
แบบโปรไฟล์เจ้าของ
เออ ข่อยบ่เชื่อดอก สักมื้อหนึ่งเจ้าก็คิดอยากเฮ็ดความดีนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าเด้อ เพราะว่าข่อยเฮ็ดอยู่นี่ ชีวิตประจำวันข่อย ข่อยเฮ็ดอยู่นี่ มอๆ แม่ๆ นี่ เพียงแต่ว่าข่อยอยากเห็นภาพที่แบบตัวเองเลื่อนผ่านไปก็เห็นภาพตัวเองนะ เฮ็ดการกระทำ มันบ่เห็นภาพเจ้าของ มันได้แต่ความคิดความนึก แต่ว่าถ้าเฮาลงภาพวิดีโอไว้ เฮาก็สิเห็นแบบความทรงจำเนาะ ครั้งหนึ่งเราได้ใส่รองเท้าให้แฟน ครั้งหนึ่งเราได้เข็นรถให้แฟน อย่างนี้นะพี่น้องครับ เจ้ามีความทรงจำนั่นหรอบ่
เข็นรถเข็นฮอดแม่เฒ่า ยามแม่เบียร์ ยามไปเที่ยวนำกัน ลาวย่างบ่ได้ แม่เบียร์เดินไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ
ผมไม่เคยรังเกียจใคร
เวลาไปเที่ยวนี่ ผัวฉันน่ะเป็นคนเข็นรถแม่เฒ่านะ ย่างไปเที่ยวนำกัน ไม่ได้เป็นภาระเลย
ไปไหว้
ซึ่งปู่ถ้า
อยู่คำชะโนด ก็เข็นแม่ยายไป
เขาอยากไปด้วย ก็พาเขาไป แต่เขาเดินไม่ได้ เราก็ให้เขานั่งรถเข็นไป
ตอนนั้น
เออ
บ่ได้เอามาอวดเนี่ย แต่ว่าเจ้าโพสต์มาแบบนี้ก็เลยเอามาอวดเจ้า อวดเจ้าผู้เดียวล่ะ ให้เจ้าฮู้
ไม่ได้ทำแค่เฉพาะกับเมีย เขาดูแลทุกคน
ลูกเต้าเบิ่งหมด
วาสนาข่อยเนี่ย
ลูกหลานพี่น้อง เบิ่งแยงหมด เมียผมเหมือนกัน ผมแม่ยาย แล้วเบิ่งแม่ย่า เปลี่ยนกันเบิ่ง ต่างคนต่างเฮ็ดให้มันส่ำกันเสมอกัน ผัวเมียกันศีลต้องเสมอกัน ทำอะไรก็ทำให้เหมือนกัน อย่าสิคอยแต่กระแนะกระแหนกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีประโยชน์ ไม่มีความมั่งคั่ง มีแต่ความทุกข์ใจ เฮ็ดแบบนั้นบ่ผิดกันมื้อนี้ก็ผิดกันมื้อหน้า ส่วนแล้วนะครับ ดู เฮ็ดความดีนำกัน ฮักกันแพงกัน มันสิอยู่ได้นำกันคู่มื้อ เปลี่ยนเอาความริษยาคน ให้มาเบิ่งเจ้าของ มันถึงจะเจริญเติบโตไปข้างหน้า อย่ามัวเอาเวลา เชื่อบ่ หาเงิน 10 นาที จะเอาเวลาของเจ้าไปออกให้ผู้อื่นคนนี่ 10 นาทีเนี่ย เจ้าบ่ได้เลยเด้ เจ้าบ่ทันคนที่หาเงิน คิดหาเงิน 10 นาทีน่ะ เจ้าสิจมปลักอยู่ในโลกแบบนั้นล่ะ ผมทำทุกวันนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาซัพพอร์ตทุกคน เรื่องแบบนี้ผมเฮ็ดตลอด เฮ็ดทุกวัน เบียร์เขาก็มีงานของเขา ปัดกวาดเช็ดถู ซักผงซักผ้า คันอยู่นำกันสองคนผมก็เฮ็ด เออ นำลูกเต้าเฮ็ดซอยกัน นำลูกเต้าฟังเด้อพี่น้องเด้อ ลูกเต้าเฮ็ดซอยกัน เขาก็จะไปตัดคลิปอะไร เขาจะใช้สมองของเขาน่ะ อยู่หน้าคอม ส่วนผมก็สิไปเฮ็ดงานบ้าน ซอยกัน ทุกอย่างไม่ได้เอาเปรียบกันและกัน ผมบอกเลย คู่ใดที่เป็นแบบนี้จะมีความสุข เอ้า ผมบอก เชื่อผมบ่พี่น้อง ลองเบิ่งโลด
บอกว่างานบ้านจำเป็นที่ผู้หญิงต้องทำคนเดียวไหม
บ่
ต้องมีหน้าที่ให้เป็นแม่บ้านอย่างเดียวไหม
บ่ เฮ็ดเป็นเฮ็ดโลด กายจะลงตลาดเพราะเฮ็ดเบิดนั่นล่ะ ทำบ่ทำ ผมย้านเขาเมื่อยพร้อม เขาใช้สมองแล้ว อันไหนที่เราทำไม่ได้เขาทำได้ อันไหนที่เราทำได้เราทำไป บ่เป็นหยัง เมียเจ้าเด้ บ่เป็นผู้อื่นเนาะ เออ
จะมานั่งรอแบบว่า ข้อยเฮ็ดงานแล้วจั่งตก รอผู้หญิงทำงานเสร็จ แล้วค่อยให้เขาไปทำงานบ้าน
พอดีบ่ได้หยังดอก
เออ เสียเวลาไหม
บ่ได้เจริญนำเขาดอก
เพราะฉะนั้นช่วยกัน ถ้าใครว่างคนนั้นก็ทำแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร
ผมน่ะ น้องเบียร์ห่างผม 6 ปี เรียกน้องได้เลย แต่ว่าผมทำกับเขาเนี่ย เหมือนเพื่อน เหมือนพี่ เหมือนน้อง เหมือนพ่อ เหมือนแม่เขา เห็นเป็นตัวอย่าง มันเลยเกิดความอบอุ่น เขาเลยอยู่กับเรา
พ่อแม่เราดูแลเราดีแค่ไหน
ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวนำมัน มันเหงาก็เหงานำมัน ให้กำลังใจมัน มันเล่นก็เล่นนำมัน เออ ทุกข์ก็ทุกข์กับเขา สุขก็สุขกับเขา นั่นแหละ คือชีวิตผัวเมีย
เชื่อว่าไปด้วยกันน่ะ
ไม่ได้แบ่งว่าหัวหน้า กูเป็นผัว ช้างเท้าหน้าไม่มี สำหรับผมนะ เท่ากัน
บอกมา
ส่ำกันนะ
<laughs> ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะคิดแบบเราไหม แต่ว่าครอบครัวของเราคิดแบบนี้ แล้วถามว่าอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว บอกเลยป๊า 21 ปีแล้วนะคะ
โดนเติบนะ
21 ปีแล้วนะคะ
จนลืมข่าว
ตั้งแต่คบกันเป็นแฟน ตั้งแต่เบียร์วัยรุ่นน่ะ อายุ 17 อ่ะ เออ เขา 22 เบียร์ 17
ผมบอกเด้อว่าชีวิตคู่น่ะ ในเมื่อเจ้ารับเขามาจากแม่เขา เจ้าก็ส่ำเป็นพ่อเป็นแม่เขา เจ้าก็ต้องดูแลเขาดีๆ ส่ำกับแม่พ่อเขา แต่พ่อแม่เขาเสียใจ มึงก็หวังไว้ใจที่เราไง
บางคนอะคิดนะว่า เอาเมียมา เอาเมียมา
เอามาใช้บ่
เออ เอามาใช้ เอามาดูแลเจ้าของ ปฏิบัติเจ้าของ โอ้ย
คุณไม่มีเมียหรอก ถ้าเป็นแบบนั้น เขาอยู่กับคุณไม่ได้นานหรอก เพราะว่าผู้ชายดีๆ รอซัพพอร์ตเขาก็ต้องเยอะแบบนี้ ประเภทแบบนี้ แล้วก็ผู้ชายแบบนี้ก็ผู้หญิงแบบดีๆ รอซัพพอร์ตเขาก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่ต้องคิดอย่างไร
อะไรที่มันแบบช่วยกันทำ ช่วยกัน ซอยกันเฮ็ด ซอยกันหา ซอยกันสร้าง ดูแลกันไป มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ
โอ้ย ปิดคลิป ปิดคลิป โดนแล้ว โดนแล้ว เว้าแล้วเป็นมัน
เอ้า คลิปนี้เขาบ่น อันนี้เขาอยากบ่น เขาเห็นเหรอ เขาเห็นตา เห็นคอมเมนต์นานๆทีก็จะมีการมาพูดแบบนี้เนาะ ปกติพวกเบียร์จะไม่ค่อยซีเรียสกับคอมเมนต์หรืออะไรอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคนไม่ได้สนใจอิหยังอยู่แล้ว แต่เรามาพูดในมุมของครอบครัวเราแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ว่าครอบครัวไหนจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร แต่ว่าครอบครัวเราเป็นอย่างนี้เนาะ
ชี้แจงให้เราละผู้เดียวละฟัง ผิดหมู่
ชี้แจง
ผู้เดียวผิดหมู่ อ่ะ เออ เผ็ด
เอาละค่ะ พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็แซ่บเกลี้ยงถาดค่ะ กินไปบ่นไปนะคะ วันนี้ เอาละค่ะ ไผมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กินจนอ้วนแล้วล่ะเนาะ ป๊าป๊า เฮ็ดมาหลายปีละ โอเคค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ